นมัสการเจ้าค่ะ โยมขอส่งการบ้าน คือ บางครั้งเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าท่าน เหมือนกับ รู้ มันไปผสมกับลม แล้วก็โยมก็รู้ว่ามันเป็นอาการแต่ว่ามันบางทีมันเหมือนใจมันรับไม่ได้อะค่ะ รู้มันไปอยู่กับลม คือเป็นเหมือนเกาะเป็นก้อนเดียวกันเลยแต่บางครั้งเนี่ย เหมือนกับแบบ มันแยกชั้นออก มันแยกชั้นรู้ก็รู้ไอ้กระเพื่อมก็กระเพื่อมไอ้คิดก็คิดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะโยมก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ทำถูกทางหรือเปล่า
ไอ้ที่เขาแสดงน่ะมันถูกแล้วเพราะเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่เรารู้สิ่งที่เขากำลังแสดง ไอ้สิ่งแสดงน่ะถูกแล้วโยม เพราะเราไม่ได้คาดหวังให้เขาเป็นอะไร นั่นก็คือบทเรียนหมด แต่เรามีผู้รู้อย่างเดียวก็คือตัวรู้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย รู้อย่างเดียว เพียงแค่รู้รู้ซื่อๆ สิ่งที่ปรากฏขึ้นที่โยมเล่ามาคืออาการทั้งหมด ลมหายใจก็คืออาการ หรือว่าที่มันไปรวมกับลมหายใจก็คืออาการ แต่รู้น่ะมันอยู่เหนืออาการ ของลมหายใจ และอยู่เหนือ อาการที่รวม นั่นคือกองสังขารทั้งหมด
ต้องดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
พยายามแตะกายไว้ เบาๆ จนธาตุรู้ผู้รู้มีกำลังขึ้นเอง อันนี้เราเริ่มเห็นอาการแล้วแต่รู้มันยังกลมกลืนไปกับอาการนั้นอยู่ เพราะรู้ยังไม่นิ่งพอ
เจ้าค่ะ
รู้ที่นิ่งพอรู้ต้องอยู่กับกายกระเพื่อม เท่านั้นอยู่กับลมกระเพื่อม แต่ไม่ต้องเอารายละเอียดของลมหรือไม่ต้องเอารายละเอียดของกาย ปล่อยกายให้เบอร์ปล่อยลมหายใจให้เบอร์ไปนั่นน่ะรู้จะมีกำลังมากขึ้นและรู้ก็จะเบาขึ้น เมื่อรู้เบาขึ้นมันเห็นทุกอย่างเป็นธรรมชาติ
เจ้าค่ะ
รู้จะตกงานขึ้น
ทีนี้บางทีถ้าเรารู้พยายามที่จะแตะกาย ลมเบาๆกายเบาๆแต่ว่า บางทีมันแบบ พอเหมือนจะเบาแต่มันเห็นลมหายใจนี่มันหนักมาก อย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันยิ่งจะเห็นคือมันหายใจแรงมาก อย่างเงี้ยเราต้องทำให้มันแผ่วลงมายังไงเจ้าค่ะ
ก็ไม่ต้องทำก็คือเราไม่ต้องไปอยู่กับลมหายใจ เป้าหมายก็คืออย่าไปเกาะลมหายใจ ให้เอารู้ออกมาจากนอกลมหายใจปล่อยลมหายใจให้ทำงานไป แรงก็รู้ว่าแรง ไม่จะบังคับให้มันเบา เอารู้ออกมาจากลมอย่าไปเล่นกับลมปล่อยให้ลมนั้นเป็นแค่อาการที่กระเพื่อมเกิดดับ
เจ้าค่ะ
อย่าเอาลมไปอย่าเอารู้ไปสิงในลมปล่อยให้ลมเป็นธรรมชาติ หากเรารู้อยู่กับลมสุดท้ายรู้กับลมก็จะเป็นอันหนึ่งเดียวกัน ไม่ใช่โยมมันต้องแยกรู้ออกมาจากลมปล่อยให้ลมหายใจเขาทำหน้าที่ไปอย่างเดียว ถ้ารู้สึกว่าหนักเราก็เอารู้ออกมาห่างๆวิธีแก้ตรงนี้เพื่อให้รู้กับลมนั้นอยู่คนละส่วนกัน
เจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
นมัสการค่ะ
จ้ะ
คือเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะคิดมากแล้วก็จะเหมือนกับ เป็นมาตั้งนานแล้วก็คือจะพูดกับตัวเองจะคิดอะไรก็จะคุยพูดอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอด ทีนี้ ตอนปฏิบัติเนี่ยก็ รู้ถึงลมหายใจรู้ถึง สิ่งที่มาสัมผัสภายนอกได้แต่ไม่ได้ละเอียดมากนะคะ แต่ข้างในเนี่ยก็ ชีพจรหรือหัวใจนี่จะน้อยครั้งมากแต่มันจะกลับมาที่ความคิดและการพูด ของตัวเองในสมองตลอดเวลานะเจ้าค่ะ
เห็นอาการ ที่กำลังปรุงแต่งเยอะใช่ไหม นั่นแสดงว่ารู้มันรู้แล้ว พอโยมไปให้ค่าว่าปฏิบัติแล้วความคิดมันจะน้อยลงใช่ไหม ไอ้ความคิดเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกรู้ อย่าไปบังคับ
เจ้าค่ะ
อย่าไปดับอย่าไปรำคาญ เมื่อใจรู้สึกรำคาญ ความคิด นั่นน่ะดูอาการของใจด้วยที่มันกำลังแสดงอาการออกมาโดยมีผู้รู้ไปรู้อาการของใจ ว่ามันกำลังรำคาญ มันกำลังไม่พอใจความฟุ้งซ่าน
เจ้า
นั่นคือการทำงานของเขาทั้งหมดเลยเป็นระบบของกายใจ เป็นการแสดง นั่นถือว่าเรารู้แล้ว
เจ้าค่ะ
เราได้รู้แล้ว
เจ้าค่ะ ก็ฝึกปฏิบัติต่อไปให้ค่ะ
ใช่ ก็คือความหมายคือเราต้องอยู่กับกาย
เจ้าค่ะ
เท่าที่อยู่ได้ไม่ใช่บังคับให้อยู่กับกายตลอดเราเพียงแค่อาศัยกาย อาศัยอารมณ์เบาๆท่านเอง โดยที่อย่าไปรำคาญความคิด คิดได้คิดไปแต่เราจะไม่ไปดับความคิด คือเลิกให้ความหมายต่อความคิด ไม่ต้องไปโฟกัสความคิด แต่เราตั้งฐานไว้ที่กาย เป็นหลักเท่านั้น
นมัสการครับหลวงพ่อ รู้ที่เป็นธรรมชาติเนี่ย คือ รู้บ้างไม่รู้บ้าง ใช่ไหมครับ
ธรรมชาติของรู้น่ะ
ครับ
มันรู้อย่างเดียว ไอ้ที่รู้บ้างไม่รู้บ้างนั่นก็คือตัวสติ สติเนี่ยมันขาดได้ บางครั้งเราอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้ว นั่น ไอ้ตัวสติคือสิ่งที่ถูกรู้ ไม่ใช่ผู้รู้ งั้นอย่าไปสนใจอาการของสติ เอาอาการของสติที่เรากำหนดอยู่น่ะมันตั้งอยู่ไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปบังคับมัน ให้รู้ไปเลย แต่เราอาศัยกายไว้แต่กายเบาๆไว้เท่านั้น รู้บ้างไม่รู้บ้างเป็นไรมันย่อมหลุดไปที่มันรู้บ้างไม่รู้บ้างเพราะว่ารู้ยังไม่มีกำลังพอ แต่นี่ถ้าโมมีกำลังพอมันรู้หมดว่าอันนั้นกำลังเกิดดับสุดท้ายไอ้รู้บ้างไม่รู้บ้างก็กลายเป็นสิ่งที่รู้ไปนั่นคืออาการกระเพื่อมเกิดดับ นั่นเราต้องอยู่กับผู้รู้ เอาผู้รู้ไว้เป็นประธาน นะ สิ่งที่รู้ก็คือกรรม กิริยาอาการ ให้เราตั้งฐานผู้รู้อยู่กับผู้รู้คือกาย เห็นอาการที่มันหลุดไปเนี่ยก็คือกรรมหรือว่าอาการกิริยานั่นเอง
ก็หมายถึงว่ารู้สิ่งที่ปรากฏขึ้นมา สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาใช่ไหมครับ
สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมด
จะรู้
คือกาย กระเพื่อม กายสั่นสะเทือน นั้นหากเราสัมผัสความสั่นสะเทือนของร่างกายได้ คำตอบอยู่ตรงนั้นเองโยม ในเบื้องต้นเราไม่ต้องไปสนใจ อาการของใจ เพียงแค่เราสัมผัสอยู่กับกาย เห็นการกระเพื่อมของร่างกาย เอาความรู้สึกนะ เป็นตัวกำหนด ว่าความรู้สึกของกายที่กระเพื่อมไปรู้สึกอย่างไร เวลาเราเดินเนี่ย มันมีความรู้สึกนะ ไม่ใช่รู้สึกที่ฝ่าเท้า แต่รู้สึกภายในร่างกายทุกส่วนในอวัยวะของเรารู้สึกยังไงขณะที่เราเดิน มันสะเทือน เวลาเราก้าวเท้าเดินมันจะสะเทือนไม่ใช่เอาที่ฝ่าเท้าไม่ใช่เอารูปของอิริยาบถที่9เดินไปไม่ใช่ จับตัวภายในที่มันสั่นสะเทือนเอารู้ไหมเป็นตัวคอยเซ็นเซอร์ ความสั่นสะเทือนของร่างกาย ขณะที่เรานั่งสมาธิ มันก็มีความกระเพื่อมสั่นสะเทือนของลมของกาย หรือเรานอนเฉยๆมันก็มีชีพจรเต้นสั่นสะเทือน ให้เราจับระบบสั่นสะเทือนของร่างกายนั้นนี่ได้ทุกอย่างมันจะเป็น คำตอบทั้งหมดเอง นั่นอย่าส่งรู้ออกนอกกาย จับความสั่นสะเทือนของร่างกายเป็นเป้าหมายหลัก คอยเซ็นเซอร์คอยสแกนความสั่นสะเทือนของร่างกาย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย รู้นิ่งเลย รู้นิ่งๆแล้วจับความสั่นสะเทือนสแกนความรู้สึกภายในกาย ที่กำลังสะเทือน เคลื่อนไหวไป ในภายในเรียกว่าพิจารณากายในกาย นี่คือการเริ่มต้นพิจารณาสติปัฏฐานสี่ จงพิจารณากายในกาย เอาตัวนี้ให้ชัดเจนก่อน ส่วนเรื่องเวทนาเวทนา เดี๋ยวมันมาเอง ไม่ว่าเราจะปฏิบัติมามากน้อยแค่ไหนก็ตามเราต้องเริ่มต้นปูพื้นฐานจากกายในกาย จับความสั่นสะเทือนของกายให้มากที่สุด แล้วรู้จะมีกำลังขึ้นเอง จากการฝึกรู้วิธีนี้ ชีพจรเต้นก็ได้ ลมหายใจกระเพื่อมก็ได้กลืนน้ำลายท้องร้องอะไรได้หมด คือระบบภายในทำงานยังไง เรียนรู้ไป
ขอบคุณครับ
อาการของใจไม่ต้องไปสนใจนะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ เมื่อคืนนอนแบบพระอาจารย์ที่พระอาจารย์สอนนะคะคือแบบเหมือนกับนอนตายไปแล้วก็ให้รู้กระเพื่อมกระเพื่อม แล้วเสร็จแล้วพอนอนเสร็จปุ๊บ ทุกทีมันเป็นความคิดใช่ไหมคะแต่นี่เหมือนกับเป็นหนังอะค่ะเป็นหนังอะไรไม่รู้แล้วก็ปุ๊บแล้วเขารู้ตัวปุ๊บแล้วก็ ดึงออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ลุกขึ้นไปทำอะไรถ้ากลับไปจะมานอนต่อ แล้วก็เป็นอย่างนี้อะค่ะจนก็เลยนอนไปเลยแล้วพอตอนเช้าก็ ตื่นมาก็คือมานั่งข้างๆอะค่ะนั่งข้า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 ง ข้างบ้านนะคะแล้วก็ พยายามดูแบบที่พระอาจารย์บอกแตะเบาๆแล้วถ้าเรารู้สึกอยากหลับตามันก็หลับเสร็จปุ๊บก็เป็นหนังอีกแล้วค่ะ มันไม่ใช่มันเป็นคราวนี้เรารู้เราก็ดึงกลับมาอย่างนี้ถูกไหมคะ
ก็ได้เพราะเราอยู่กับฐานเรา แต่ ให้เรากำลังรู้ว่ามันกำลังกลับมา ไม่ใช่เราไปพูดดึงเพราะอาการดึงกลับมาคืออาการ ได้ อาการที่ดึงกลับมาคืออาการ ใจที่ดึงกลับมาสติกลับมานั่นคืออาการ ให้รู้เท่าทันว่ามันดึงกลับมาแล้ว แล้วเวลาที่มันหลุดออกไป เราก็รู้ว่ามันหลุดไปแล้ว นั่นคืออาการ เมื่อมีสติปั๊บมันดึงกลับมา นั่นสติก็คืออาการที่มันดึงกลับมาสตินั้นไม่ใช่ของผู้รู้ คืออาการของใจที่มันดึงมาแล้วก็ออกไป นั่นพยายามเข้าใจตรงนี้ด้วยนั่นมันกำลังแสดง เข้าและออก แต่มีผู้รู้อยู่ เราดูย้อนหลังก็คือรู้ตามความเป็นจริงของอาการที่กำลังเข้าออกไป และตัวที่ดึงกลับมาก็คือสติไม่ใช่ของผู้รู้ ใช่เป็นสติที่ดึงกลับมา เป็นอาการของใจที่มันพยายามจะสร้างสติขึ้นมา จากการที่มันเผลอ มันดึงกลับมาเอง แล้วมันก็เผลอเองแต่มีผู้รู้ คนละส่วนกัน ใช่ไหม คนละส่วนกัน คนละส่วนกับตัวที่มันออกไปและคนละส่วนกับที่กำลังดึงเข้ามา นั่นคือการแสดงใช่ไหม คนละอันกันเลย ดูให้ดี ทุกๆอาการที่มันแสดงน่ะดูให้ดีว่ามันกำลังแสดง ไม่ใช่ผู้รู้ผู้รู้ดึงอะไรไม่ได้ ผู้รู้ทำอะไรไม่ได้ เพราะผู้รู้มันเป็นพระภาพของรู้ไม่มีสังขาร ผู้รู้ไม่จำอะไรเลยผู้รู้ไม่คิดอะไรเลย มันรู้อย่างเดียว ใช่ ไอ้ตัวที่คิดก็คือสิ่งที่ถูกรู้ ไอ้ตัวที่ให้ความหมาย ก็คือสิ่งที่รู้คือสัญญา ไอ้ตัวที่คิดก็คือสังขาร นั้นตัวรู้อ่ะมันคิดเองไม่ได้มันจำไม่ได้เลยแต่มันรู้อ่ะ ไอ้นี่กำลังคิดไอ้นี่กำลังดึงไอ้นี่กำลังจำไอ้นี่กำลังให้ความหมายนั่นก็คือผู้รู้ ให้รู้ด้วยผู้รู้มีหน้าที่อะไร ผู้รู้ก็คือเป็นแค่สภาพรู้ อย่างเดียว นั่นแหละ ถ้าจับผู้รู้ได้เนี่ยง่ายเลยโยม
3 เรื่องค่ะ เรื่องเบาๆนะคะพระอาจารย์
จ้ะ
เมื่อคืนนี้ก็ พอลงนอนก็ดู การเคลื่อนการกระเพื่อมของหน้าอก ตอนลงไปนอนนะคะ ก็ สักพักหนึ่งไม่รู้มันหลับไปตอนไหนอะค่ะ แต่ว่าในขณะที่เราดูอยู่เราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราหลับไปตอนไหน แล้วหลับสนิทมากๆเลยอะค่ะ อันนี้อันหนึ่งนะคะแล้วก็พอมาตอนเช้า ขณะที่เดินจงกรมอยู่ ก็ดูการ สั่นสะเทือนของขณะที่เราเดินของร่างกาย มันมีไอ้ตัวฟุ้งซ่านเนี่ยควบคู่กันมาไอ้เราก็นึกเอ๊ะ มันทำไมมาคู่กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเดี๋ยวเรา ขณะที่กระเพื่อมที่เดินแล้วสั่นสะเทือนเนี่ยเรารู้ แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าเราอะกำลังฟุ้งซ่านกำลังคิดอยู่นะคะพระอาจารย์ อันนี้มันคือยังไงคะ
ก็เราก็ตามรู้สิ ไม่ใช่ไปดักรู้ เอาสิ่งที่ถูกรู้นะนำหน้าเราไปก้าวหนึ่ง
สิ่งที่รู้
สิ่งที่ถูกรู้อะนำหน้าเราไปก้าวหนึ่ง
คือตอนนี้เรารู้ทั้งการกระเพื่อมทั้งการไอ้
เรา นี่เราต้องอยู่เบื้องหลัง
ฟุ้งซ่าน
ผู้รู้ต้องอยู่เบื้องหลัง ของอาการนั้น
ค่ะ
หากผู้รู้เข้าไปเล่นอาการ เราจะถูกอาการนั้นกลืนไปเลย ผู้รู้ก็เลยขาดความอิสระ ปล่อยอาการให้มันแสดงไปและเราเดินตามอาการนั้น
เหมือนคอยตามดูใช่ไหมคะ
เหมือนว่า ใช่ตามดูเหมือนว่าเรามีตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวเรา กำลังดูตัวเรา ตามรู้ไป ไม่ใช่ไปดักรู้ไม่ใช่ไปจ้องรู้นะ เพราะการดักรู้จ้องรู้น่ะมันไม่แสดง หรืออาจจะเป็นการบังคับไป
ค่ะ
เราจะกลายเป็นผู้กระทำไป นั้นปล่อยให้อาการมันปรากฏก่อน
มันจะฟุ้งซ่านยังไงก็ช่างมันก็ดูไป
รู้ตามไป
รู้ตาม
รู้ตามไปรู้ตามไปแต่เราอยู่กับกาย
ค่ะ
ไม่ใช่ไปดับมัน เหตุที่ฟุ้งซ่านเพราะเราจะทำมัน แค่เราหยุดทุกๆการกระทำและปล่อยมันฟุ้งซ่านไป รู้ไม่ฟุ้งไปกับฟุ้ง รู้ไม่ฟุ้งไปกับการปรุงแต่ง สุดท้ายรู้มีกำลังมากขึ้นอาการปรุงแต่งก็จะสลายไปเอง จนไม่เข้าไปถึงผู้รู้
ค่ะ
จนไม่ได้ไปเล่นกับสิ่งที่รู้ก็คือสังขาร เราต้องอยู่เบื้องหลัง อย่าไปอยู่เบื้องหน้า
ค่ะ
เหมือนเรากำลังเดินตามเด็ก ไป ปล่อยให้เด็กเดินไป
อยากทำอะไรก็ทำ
ใช่อยากทำอะไรเด็กอยากเล่นอะไรก็เล่นไปเลย แต่เราอยู่ข้างหลังคอยแอบมองดูเด็กเหมือนเรากำลังชำเลืองดูตัวเราเอง
ค่ะ
ชำเลืองดู แอบดู ไม่จะไปตั้งท่าดู แอบดูอยู่เบื้องหลังอย่าให้เขารู้ตัว ปล่อยแสดงไปแล้วเราก็เรียนรู้ไป นั่นคือการแสดงทั้งหมดปล่อยให้เขาแสดงปรากฏไปเราจะเป็นผู้แค่ตามรู้ตามความเป็นจริง ปล่อยให้สิ่งนั้นแสดงไปนั่นก็คือบทเรียน มันต้องมีนักเรียน นักเรียนก็คือต้องเรียนรู้อาการนั้น อาการที่หมายถึงก็เรียกว่าสิ่งที่กระเพื่อมเรียกว่าสภาวะ ใช่ไหม เราจะทำตัวเป็นครู เราจะทำตัวเป็นผู้เรียนรู้ก็คือนักเรียน เราจะไม่สั่งการ เราจะเป็นผู้สอน เราจะเป็นผู้ทำ แต่เราจะปล่อยให้เขาแสดงไปแต่เราจะเรียนรู้อาการอยู่เบื้องหลัง ไม่เป็นผู้กำกับ ไม่เป็นผู้บงการ ไม่เป็นผู้ชี้ไม่ต้องชี้รู้ไม่ต้องชี้รู้ไปเลย รู้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ของอาการทั้งหมด
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือ ในขณะที่นั่งสมาธิอยู่เนี่ย ก็คือดู การกระเพื่อมของ การหน้าอกนะคะขึ้นลงเนี่ย เสร็จแล้วดูไปดูมาดูไปมันจะเข้าสมาธิอะค่ะพระอาจารย์ มันจะนิ่งอย่างเดียวเลยเอ๊ะเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรปล่อยให้นิ่งไป ไม่ต้องบังคับเพราะนั่นคือธรรมชาติอยากนิ่งนิ่งไป
อ๋อ มันไม่ใช่เป็นการเข้าเป็นสมถะอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปกลัวธรรมชาติของเขาปล่อยมันนิ่งไปเลย
อ๋อ นึกว่าต้องคอยดึงคอย
อีตอนฟุ้งก็ไม่ อีตอนฟุ้งก็ไม่ชอบนะ พอนิ่งก็ไม่ชอบอีก ไปบังคับไม่ให้นิ่งอีกไปฟุ้งก็บังคับไม่ให้ฟุ้งอีก มันไม่ใช่ธรรมชาตินิ่งปล่อยเลยฟุ้งปล่อยเลย
ค่ะ
เรารู้อาการอยู่เบื้องหลังนะ ไม่ใช่ไปทำให้มันนิ่งแล้วเสวยความนิ่งนั้น หรือไปปฏิเสธความนิ่งมันเป็นตัณหาหมด นั่นเราต้องเรียนรู้ว่านิ่งก็รู้ว่านิ่งฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้ง
ว่าฟุ้ง
นั่น ไม่ใช่ไปทำฟุ้งให้มันนิ่งพอนิ่งแบบเอานิ่งไปแล้วให้มันฟุ้งอีก ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปเลย
ค่ะ
นิ่งก็รู้ฟุ้งก็รู้เนี่ยนี่ก็คือเรียนรู้อย่างเดียว
ค่ะพรุ่งนี้มาส่งกันบ้านใหม่ค่ะ
จ้ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ เวลาที่คือขออนุญาตเล่าเมื่อ2 วันก่อนที่จะมาปฏิบัตินะคะ ได้เปิดคลิปที่นำสมาธิของพระอาจารย์ค่ะแล้วก็นั่งปฏิบัติตาม รู้สึกว่า ข้างในมันโยกตลอดเวลา โยกแล้วคือ รู้ได้ว่ามันโยกแรง แล้วก็โยกตลอดที่นั่งทั้งประมาณเกือบชั่วโมงนึงค่ะ แต่ก็ปล่อยอย่างนั้นแล้วก็รู้อยู่เฉยๆค่ะก็ไม่แน่ใจว่าโยมทำถูกหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ถูกแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลย รู้อาการไปโยกก็รู้ว่าโยกมันจะโยกไปถึงไหนก็โยกไปเลยปล่อยมันโยกไปแต่เราอย่าไปโยกกับมัน
คือโยกแล้วก็รู้สึกว่าโยกแรงขึ้นแรงขึ้น
แรงก็รู้ว่าแรง
ค่ะ
บางทีมันมีตัวช่วย ธรรมชาติของใจมันสั่งให้โยกอีก อันนี้หากเราทำรู้ให้มีกำลังขึ้น อาการโยกก็จะหายไปเอง
คือมาแตะที่อกเบาๆค่ะ
ใช่แต่ออกเบาๆแล้วก็ รู้ตามความเป็นจริงก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ความหมายคือเรามาเรียนรู้เท่านั้น
ค่ะ
และไม่ได้ทำให้มันนิ่งไม่ใช่บังคับให้มันไม่โยกโยกก็รู้ว่าโยกเอาโยกไป เวลามันนิ่งก็รู้ว่านิ่งไป นั่นคือสภาพของสังขารมันจะยิ่งจะนิ่งหรือโยกก็ปล่อยมันไป แล้วสภาพรู้จะอิสระจากอาการนิ่งอาการโยกเอง
อย่างเมื่อสักครู่นี้นั่งอยู่บางทีก็โยก ก็เห็นว่าโยก
โยกเข้าไป
ก็กลับมาแตะที่อก
โยกเข้าไปแต่เรามีฐานตรงนี้พอ ฐานไม่ได้กลางอกเบาๆเมื่อแตะที่กลางอกเบาๆกายกระเพื่อมเบาๆก็รู้ไป นะ มันจะโยกก็รู้ไป หรือมันจะนิ่งก็รู้ไป แต่เราจะเรียนรู้มันก็คือรู้ซื่อๆทุกอย่างเมื่อมันลงตัวเข้าความเป็นธรรมชาติแล้วรู้นิ่งแล้วปั๊บเนี่ย อาการโยกก็จะหายไปเอง เพราะไม่มีสังขารก็ไปช่วยแล้ว บางครั้งเราอาจจะสังขารไปช่วยโดยที่เราไม่รู้ตัว ร่างกายของเรามันจะโยกเองไม่ได้มันต้องมีความคิดไปช่วยโยก แต่นี่เราไม่ต้องทันสังขารเพราะ เราไม่รู้กายไม่รู้สังขารว่ามันกำลังสั่งการเพราะรู้มันไม่นิ่งพอ ถ้ารู้นิ่งพอเราเห็นอาการที่มันสั่งไปโยก ปล่อยโยกไปเลย มันจะมีผู้สั่ง ให้โยก และมีอาการโยก และมีผู้รู้ ผู้สั่งผู้รู้อาการโยก
ขอถามอีกนิดนึงเจ้าค่ะ คือจริงๆเหมือนว่าถ้าจะฝืนให้หยุดก็ได้เจ้าค่ะแต่ว่าก็ปล่อยให้มันโยกแล้วก็รับรู้เฉยๆอะค่ะคือถ้าจะอยู่เฉยๆก็ฝืนนิ่งก็พอได้อะค่ะ
ให้เราอยู่เฉยๆปล่อยให้กายทำงานปล่อยให้ใจทำงานไป
ก็
ไม่ต้องบังคับ เมื่อมันบังคับให้เฉยก็รู้ว่าอาการที่บังคับให้เฉยน่ะก็คือใจมันสั่ง ให้มันเฉยและเวลามันโยกก็รู้ว่าเนี่ยใจกำลังสั่งให้โยก ไม่ใช่ผู้รู้ แต่เป็นสังขารที่สั่งให้หยุดเป็นสังขารที่สั่งให้โยก ใช่ไหมโยมนั้นเราต้องอยู่กับผู้รู้เพื่อจะรู้การแสดงที่มันสั่งให้หยุดและสั่งให้โยก
ก็
เป็นเพียงแค่การกระเพื่อมของกายและใจที่มันสั่งงานพร้อมกัน นั่นเราต้องรู้ตามความเป็นจริงอย่าลงไปเล่น ด้วยการบังคับให้หยุดหรือบังคับให้โยก เมื่อมันบังคับให้หยุดบังคับให้โยกก็รู้ไปว่านั่นก็คือการแสดงของใจที่ไม่ใช่ของผู้รู้ เดี๋ยวจะเผลอไปบังคับให้มันหยุดอีก
ให้รู้เฉยๆว่าใจให้โยกก็รับรู้
ใช่
ใจให้หยุดก็รับรู้
รู้ว่ามันกำลังทำงานทำหน้าที่กัน
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้า
เรียนรู้อย่างเดียว
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมมาเที่ยวนี้นะเจ้าค่ะ โยมก็ปฏิบัติ รู้เนี่ยค่ะ ตามรู้ โยมเดินจงกรมโยมก็ดูตัวรู้ นั่งก็ดู รู้ว่ารู้อะไรความเคลื่อนไหวของธาตุทั้ง เย็นร้อนอ่อนแข็ง มันเกิดอะไรขึ้นโยมก็ดูไปตลอด ดูไปดูไปดูแบบซื่อๆดูแบบโง่ๆดูแล้วไม่พากดูแล้วไม่พิจารณาอะไรทั้งสิ้น ดูซื่อๆเจ้าค่ะ เสร็จแล้วมันก็ไปเรื่อยๆเดินครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะเจ้าค่ะแต่โยมไม่ได้กำหนดว่าครึ่งชั่วโมงแต่มันจะคล้ายๆกับว่าบวกลบประมาณนี้ พอก็คือประมาณนี้นั่งก็ประมาณนี้ลืมตาขึ้นมาก็ประมาณนี้ แล้วก็ดูตามดูตามรู้ไปค่ะ ดูธาตุทั้งสี่เนี่ยในกายเนี่ยดูที่มันกระเพื่อมดูที่มันเกิด ลมมันเคลื่อนยังไงมันก็เห็นก็เห็น รู้ซื่อๆนะเจ้าค่ะตามคำสอนของพระอาจารย์เจ้าค่ะ รู้ซื่อๆดูไปเรื่อยๆก็จะเห็นอาการแบบนี้ไปเรื่อยๆเห็นไปจน บางครั้งน่ะมันออกไปข้างนอก โยมก็ตามไปไม่ได้ตามเจ้าค่ะคือพอรู้ว่ามันออกไป แต่ว่าอยู่ๆมันก็กลับมาโดยที่เราไม่ได้เรียกมันกลับ แต่โยมก็รู้ว่ามันออกไปแล้วมันก็กลับมาพอกลับมามันก็มาอยู่ฐานกายเหมือนเดิม มันก็จะอย่างนี้ค่ะวนเวียนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ ทีนี้ โยมดูไปถึง ไตรลักษณ์อะค่ะดูไปเห็นการเกิดดับของอาการทั้งหลายของกายของ เวทนาจิตธรรมนะคะ มันก็เห็นอาการเกิดดับบางทีจิตที่เราออกไปเนี่ยเหมือนสังขารมันพาไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ดับไปมันก็เลยเหมือนกับว่าเห็นอาการเกิดดับของสังขาร นะคะแต่ตัวรู้ก็จะตามรู้ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะเจ้าค่ะแต่ว่า มาจนมาถึง พิจารณามาถึง สติปัฏฐานสี่ ตรงกายนี่โยมก็แบบว่าโยมดูแล้วอะเจ้าค่ะ ดูเห็นหมดแล้วว่าข้างในเป็นอะไรอย่างที่พระอาจารย์ตอบสอนเนี่ยเจ้าค่ะ ก็เห็นกายแล้ว ทีนี้ในขณะที่โยมปฏิบัติเนี่ยช่วงนี้โยมจะไม่เกิดทุกขเวทนา ในครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยโยมจะไม่ค่อยมีแต่มันก็มี นิดหน่อยนะคะ พอมีแล้วโยมก็จะมานึกถึงว่า มันสุขมันทุกข์ พอใจไม่พอใจ แล้วโยมก็ บางทีสังขารมันปรุงไปถึงว่า ทำยังไงเราถึงจะให้มันอยู่ตรงกลาง จากคำคู่ของพระอาจารย์ด้วยค่ะ สุขทุกข์ทำยังไงถึงจะไม่สุขไม่ทุกข์แต่จิตตรงนี้นะคะที่โยมดูเนี่ยที่โยมมาเมื่อคืนวันนี้ค่ะ โยมมีความรู้สึกว่าไม่สุขไม่ทุกข์มันก็คือตรงกลาง แล้วก็เห็นตรงนี้เจ้าค่ะ เห็นความไม่สุขไม่ทุกข์ แล้วก็ เห็นจิตตัวที่ว่า เศร้าหมองผ่องใสก็จะเห็นด้วยแต่ก็ไม่เศร้าไม่ผ่องใสมันจะเฉยๆเจ้าค่ะ ตรงนี้ค่ะก็รู้สึกว่าจะพิจารณาไปอย่างเงี้ยตั้งแต่ที่มานะคะก็จะเห็นแบบนี้ไปตลอดเจ้าค่ะแล้วโยมจะต้องยังทำยังไงต่อไปเจ้าค่ะ
ทำต่อไปแบบนี้แหละถูกแล้ว
เจ้าค่ะ
อยู่ในกายนี่แหละ
ค่ะ
อย่าออกนอกกาย
เจ้าค่ะ
อยู่กับฐานผู้รู้ไว้ ต้องแหละ
เจ้าค่ะ
ฝึกให้มันมีกำลังมากขึ้น
ผู้รู้ก็รู้สึกว่าโยมว่ามันคงจะมีกำลังขึ้นนะเจ้าค่ะมันถึงอยู่ได้อย่างนี้มันถึงอยู่ได้ตลอดที่เดินนั่งเดินนั่งเดินนั่งอย่างเงี้ย
ใช่ผู้รู้มีกำลังขึ้นก็จะอยู่กับกาย
เจ้าค่ะ
เจนอาการเกิดดับได้หมด
เจ้าค่ะ
ขอให้เรามีฐาน
เจ้าค่ะ
ดีแล้วถูกทางนะ
ค่ะกราบขอบคุณเจ้าค่ะ